สวัสดีครับ และแล้วเราก็มาถึง อี พี ที่เราจะมาดูกระเป๋ารูปแบบรูปทรงต่างๆนะครับผม มาเริ่มจากใบแรกเลยก็คือทรงจีบนะครับผม ทรงจีบนะฮะ เรามีสองแบบนะ แบบนี้ก็คือแบบสายร้อยนะครับผม แล้วก็มีอีกแบบนึงก็คือจะมีกระดุมแม่เหล็กนะฮะ อยู่สองข้างนี้ใช้ติดนะฮะ อย่างใบนี้ก็จะมีกระดุมอยู่นะ อยู่ข้างหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันล็อกติดสองข้างนี้ ลูกค้าเปิดมาก็จะได้ทรงสี่เหลี่ยมทรงถัง ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นสายร้อยนะฮะ ซึ่งร้อยร้อยร้อยเข้าข้างอย่างนี้นะฮะ สายมันจะมาจากอีกข้างหนึ่งมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูไว้ร้อยนะครับผม ดึงขึ้นมาอย่างนี้ วิธีการใช้งานก็คือคุณก็ดึงออกมา จะดึงให้มันออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อย สอดเข้าไปร้อยเข้าไปได้นะครับผม อย่างอย่างนี้นะฮะ วิธีการใช้งานนะฮะ ก็คือใส่ของเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ติดกระดุมฝั่งนี้ นะ แล้วก็ สอดสายเข้าไป อย่างนี้แล้วก็ดึงนะ อันนี้ก็จะเป็นทรงจีบนะครับผม ทรงจีบนะ ทรงจีบก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเค ซึ่งเราขายดีมากเลย เหลือตัวโชว์ให้สุด เหลือตัวโชว์แค่ตัวเดียวนะครับผม โอเค ก็จะ หิ้วอย่างนี้ ถืออย่างนี้ หรือว่าจะสอดแขนเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะทรงจีบนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นทรงถังนะครับ ทรงถังนะ ออกจะมีรอยบุบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายัดในถังนะ เราออกขายตามตลาดนัดนะครับผมอ่าโอเค แต่ไม่ต้องกลัวฮะ กระเป๋าตัวนี้เราเย็บด้านในแล้วก็เรากลับด้านมาได้ ก็แสดงว่ามีความยืดหยุ่นนะฮะ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะโดนน้ำได้ โดนแดดได้ ไม่แตกไม่กรอบไม่หักนะฮะ และไม่ขึ้นรานะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นทรงถังนะครับผม ทรงถังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทรงถังของเรานะฮะ เราก็จะใช้เชือก เชือกตัวนี้ก็คือเชือกที่ ดึงรัดปากนะฮะ ดึงรัดปาก ผ้าก็จะเป็นผ้าดีนะฮะ ผ้าเลือกตามสีเลือกสีตามใจชอบได้เลย เรามี สีผ้าหลากหลายรูปแบบนะครับผมนะด้านในก็จะ มีช่องซิปอยู่ช่องหนึ่งนะฮะ อยู่ด้านหนึ่งนะครับผม ซึ่งข้างในเรา ยัดกระดาษหนังสือพิมพ์เข้าไปนะฮะ เราก็เลยไม่อยากจะเปิดออกมาเท่าไหร่นะฮะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ทรงถังนะฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ทรงจีบนะฮะ ทรงจีบราคาปลีก ราคาขายปลีกอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ถ้าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายซื้อขั้นต่ำสิบใบในราคาส่งไปนะฮะ ถูกกว่าแน่นอนครับผม ตัวนี้กับทรงจีบจะราคาเดียวกันนะฮะ สองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาปลีกนะครับผม มาถึงทรงกลมนะครับผมทรงกลมเราจะมีสองแบบก็คือแบบอ่าแบบนี้ก็คือแบบถือนะครับผมแบบถือถือสบายๆเลยนะครับแบบนี้นะฮะจะไม่มีสายนะฮะมีแค่สายไว้ถือนะครับผมก็จะเป็นสายอ่าสายเชือกพันนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะก็จะเหมือนเดิมสองข้างเลยสวยไหมครับสวยไหมนะฮะตัวนี้ราคา อยู่ที่สามร้อยบาทถ้วนครับผมสามร้อยบาทถ้วนด้านในก็จะเป็นกระเป๋าโล่งๆนะสำหรับใส่พวกกระเป๋าตังค์มั่งใส่โทรศัพท์มั่งนะฮะใส่ได้นะฮะเครื่องสำอางอะไรเงี้ยนะฮะถือว่าเป็นกระเป๋าหรูเลยทีเดียวนะครับผมทรงกลมนะก็จะมีสองแบบนะแบบนี้ก็จะเป็นแบบถือนะครับผมคล้องแขนได้ เดินห้างเดินอะไรได้นะฮะ เหมาะนะฮะกับคนไฮโซไฮโซหน่อยนะครับผมโอเคมาถึงใบนี้ก็จะเป็น ทรงกลมเหมือนกันนะฮะทรงกลมเหมือนกันแต่ว่าใบนี้จะเป็น ทรงกลมแบบสายสะพายนะครับผมซึ่งเป็นสายหนังสามารถถอดได้ปรับได้นะฮะหัวคล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับผมติดกับกระเป๋าเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็น สายตัวนี้จะเป็นตัวที่มาคล้องกับกระเป๋านะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงนะฮะ โอเค เราจะใส่สายเข้าไปนะฮะใส่สายไว้ก่อน แล้วก็ลองสะพายดูนะฮะ ซึ่งปรับสั้นปรับยาวได้นะครับผมอันนี้เราก็ปรับยาวพอสมควรนะครับผม สะพายประมาณนี้ไว้ข้างหน้าก็ดีนะฮะไว้ข้างๆก็ได้นะฮะ ไว้ข้างหลังก็โอเคนะฮะประมาณนี้นะครับผมใบนี้ก็สามร้อยบาทถ้วนเหมือนกันนะครับผมมีหลากหลายสีหลากหลายลายให้คุณลูกค้าเลือกนะครับสามารถเข้ามาพูดเข้ามาคุยในเพจกระเป๋าหวายสไตล์วินเทจของเราได้นะทัก inbox เข้ามากดถูกใจเพจนะครับผม แล้วก็สั่งซื้อเข้าไปใช้เข้าไปเป็นของขวัญของชำร่วย ของชำร่วยในงานแต่งนะฮะหรือว่าจะสะพายไปวัดไปวาไปงานแต่งงานบวชอะไรต่างๆนะนะฮะเหมาะสำหรับ ใส่คู่กับผ้าไทยนะครับผมโอเคนะใบนี้สามร้อยบาทถ้วนนะฮะโอเค ราคาปลีกนะสามร้อยบาทถ้วนอยากได้ราคาส่งซื้อขั้นต่ำสิบใบฮะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับแอดมินเราในเพจกระเป๋าหวายสไตล์วินเทจนะครับผมมาถึงใบนี้ ใบนี้ก็จะเป็นสะพายข้างนะฮะสะพายข้างวันนี้เรามาโชว์แค่ตัวเดียวนะ แต่เรามีไซส์เล็กกว่านี้นะเรามีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะอันนี้เป็นไซส์กลางนะผมไซส์กลางประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายถักนะครับผมสายเชือกถักซึ่งทุกขั้นตอนเราทำเองเลยฮะอ่ากระเป๋าตัวนี้เราก็จะติดผ้ากาวไว้ด้านในนะฮะติดผ้ากาวผ้ากาวจะติดกับตัวเยื่อหวายสานนี้นะฮะซึ่งจะช่วยให้มันอยู่รูปอยู่ทรงนะครับผม กระเป๋าใบนี้ประกอบไปด้วย ผ้า สามใบนะครับผมนี่ ข้างนี้สองนะฮะ สองผ้านี้สองผืนกับผ้า อันนี้ผืนหนึ่งนะครับผมผ้านี้ผืนหนึ่งเป็นตัวล็อกแบบไกปืนนะครับผมซึ่ง เปิดปิดง่ายนะครับผมอ่าเปิดปิดง่ายมากนะฮะเปิดออกมาปุ๊บด้านในก็จะโล่งๆนะครับผมเป็นกระเป๋าสะพายข้างที่ใช้ ใส่พวกเครื่องสำอางเอ่ยโทรศัพท์กระเป๋าตังค์นะฮะดีนะครับผมสายถักนี้อ่าสวยนะฮะแต่ข้อเสียของมันนิดนึงก็คือปรับไม่ได้นะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเราทำมาพอดีเป๊ะกับคนผู้หญิงทุกคนนะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้เลย นะฮะไซส์นี้เป็นไซส์กลางนะฮะไซส์เล็กเราไม่มีมาโชว์นะฮะขายดิบขายดีนะฮะเดี๋ยวเราจะรีบปั๊มมานะครับผม ไซส์เล็กราคาสองร้อยห้าสิบบาทไซส์กลางตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทส่วนไซส์ใหญ่สามร้อยสามสิบบาทครับผมอ่าโอเคนะฮะก็จะเป็นสายถักอย่างนี้สายถักสวยๆเลยเราถักเองทุกขั้นตอนเราทำเองนะครับผมโอเค อ่ะสำหรับ อี พี นี้นะฮะกระเป๋ารูปแบบรูปทรงต่างๆนะฮะเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะดูซิว่าเราเหลือตัวไหนนะฮะเราก็จะเอามาฝากคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกคนได้ชมได้รับชมนะฮะได้เลือกได้ซื้อได้หานะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ไปดูหน้าร้านในเพจกระเป๋าหวายสไตล์วินเทจของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับแล้วก็ขอพูดคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.